สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วกับคุณครูใบหม่อนค่ะ แต่วันนี้คุณครูไม่ได้มาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเที่ยวทัศนศึกษาค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะไปทัศนศึกษากันที่ไหน วันนี้เราจะไปกันที่สวนนงนุชค่ะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าสวนนงนุชมีสถานที่เที่ยวอะไรบ้าง เราตามคุณครูมาเลยค่ะ
สวนนงนุชพัทยาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในโซนพัทยา จังหวัดชลบุรี ที่เต็มไปด้วยสวนสวยระดับโลก สวนนงนุชแห่งนี้เปิดอย่างเป็นทางการในปีพ.ศ. 2523 เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับแนวหน้าของไทยและของโลก มีพื้นที่ประมาณ 1,700 ไร่ ภายในสวนนงนุชประกอบไปด้วยสวนสับปะรดสี สวนกล้วยไม้ สวนกระถาง สวนให้อาหารปลาช่อนอเมซอน ตึกมด สวนหัวใจ สวนลูกหิน สวนอิตาเลียน สวนช้างแมมมอธ สวนสกายวอล์ก สวนประติมากรรมรูปสัตว์ต่างๆ สวนเท้าพระมหาพรหม สวนสโตนเฮนจ์ สวนหอคำหลวง สวนฝรั่งเศส 1 และ 2 ได้ถูกจัดอันดับเป็น 1 ใน 10 ของสวนสวยที่สุดของโลก หุบเขาไดโนเสาร์ โซนใหม่ที่สวนนงนุชพัทยา จำลองหุบเขาไดโนเสาร์ขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่อลังการ บนพื้นที่กว่า 25 ไร่ โดยนำเอาไดโนเสาร์เกือบทุกสายพันธุ์มาจัดแสดงบนหุบเขา อีกทั้งบริเวณใกล้ๆ ยังมีไดโนเสาร์เทอเรส จุดรองรับนักท่องเที่ยวที่มีร้านค้าและร้านกาแฟบริการ สวนรอบสะพานแขวน สวนตะบองเพชร สวนเนินลายปีกผีเสื้อ สวนเนอร์เซอรี่ สวนรถ คลังสะสมที่รวบรวมรถสปอร์ต รถสวย รถแปลก ที่หาชมได้ยากในประเทศไทย ที่มีมากกว่า 40 คัน และจุดนี้ยังมีร้านกาแฟ แอมโนคอฟฟี่ ไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วย นงนุชเธียเตอร์ โรงแสดงสุดอลังการที่มีระบบเทคโนโลยีแสงสีเสียงที่ทันสมัยที่สุดในประเทศไทย สนุกสนานชมความน่ารักของการแสดงโชว์ของช้างแสนรู้ สวนบอนไซ สวนลิ้นแม่ยาย กิจกรรมนั่งช้างชมสวนสวย กิจกรรมนั่งรถชมภูมิทัศน์ โครงการรักต้นไม้ลดโลกร้อน นงนุชเทรดิชั่นเซ็นเตอร์ หรือสวนนงนุช 2 ที่ภายในเป็นสวนเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้สอนทำอาหารไทยให้กับนักท่องเที่ยวได้ลงมือทำด้วยตนเอง อีกทั้งยังมีบุฟเฟ่ผลไม้สดบริการ ที่มีทั้งทุเรียนและผลไม้อื่นๆอีกมากมาย ที่ทางสวนนงนุชได้คัดสรรผลไม้คุณภาพดีมาบริการแบบไม่อั้น นอกจากนี้ยังมีการจำลองประเพณีลอยกระทง และประเพณีการเล่นน้ำสงกรานต์ให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้วัฒนธรรมของประเทศไทยอย่างถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวทัศนศึกษาออนไลน์ด้วยกันแล้ว สนุกไหมคะ แต่สำหรับคุณครูนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่คุณครูชอบมากเลยคือหุบเขาไดโนเสาร์ค่ะ และนักเรียนล่ะคะ ชอบสถานที่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ นักเรียนน่าจะมีสถานที่ที่นักเรียนชอบที่สุดในใจไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ หาเวลาว่างๆ ชวนคุณพ่อคุณแม่ไปนะคะ จะได้หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ การไปเที่ยวในครั้งนี้ เราจะต้องป้องกันตัวเองจากเชื้อโควิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ